เคนซี่คาก้าครับนักชกจากแอลเบเนีย ปัจจุบันนี้มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอชนาทิพย์ครับที่เมือง pattaya มีคุณสิทธิโชคเมือง pattaya เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ส่วนมุมแดงครับ เพชรก้าวไกลเพชรก้าวไกลเพชรเจริญครับ ชื่อจริงว่านายสลันวงพันคำอายุ สิบเก้า ปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์แม่สังเกตได้ว่านักชกจากค่ายเพชรเจริญนี่ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเพชรครับ ก่อนที่จะชนะน็อกในหินนี่โดนหมัดลงไปเรียกว่าเกือบจะเอาตัวไม่รอดครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ มุมน้ำเงินนี่ต้องยอมรับว่าเก๋าครับอายุอานามเนี่ยมากกว่าทางด้านเจ้าเพชรก้าวไกลครับ
เพชรก้าวไกลสิบเก้าครับไฟกำลังห้าวประเภทเพชรฆาตหน้าติดหนวดครับ
ค่ายมวยเพชรเจริญเท่าที่ผมทราบครับพี่น้อยครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ค่อนข้างมีอายุที่นานพอสมควรเหมือนกันครับ
ครับผมเปิดมาพศสองพันห้าร้อยหนึ่งครับคุณดีจริงครับหกสิบสองปีเต็มๆครับ
หกสิบเอ็ดปีครับปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับผมหกสิบเอ็ดปี
โอ้โหถือว่าเป็น generation ที่สองแล้วครับสำหรับคุณหนุ่มครับ หรือว่าครูหนุ่มครับ และยอมรับอีกหนึ่งอย่าง ผมนี่ติดตามเพจของค่ายมวยเพชรเจริญแล้วยอมยอมรับเลยครับว่า เป็นค่ายมวยที่ทำยิมมวยด้วยแล้วก็มี
ครับผม
สาวๆสวยๆครับมาเรียนมวยกับค่ายมวยเพชรเจริญมากมายเลยครับ
เป็นโรงเรียนสอน muaythai ครับ
เอาละครับ เปิดเกมมาเมื่อสักครู่นี้เพชรก้าวไกลขวาของทางด้านเคนซี่ครับ
เพชรก้าวไกลนี่เปลี่ยนการครับซ้ายทีขวาที หลอกให้ทางด้านเคนซี่จับทางลำบากครับ
เอาละครับเตะซ้ายเตะซ้ายครับ แข้งซ้ายของทางด้านเพชรก้าวไกลครับ เคนซี่หล่อหัวด้วยแข้งขวาขึ้นเอ้าเจอจับแล้วเทเลยครับ
ทำท่าจะเป็นตุ๊กตาล้มลุกครับเจ้าเคนซี่แต่ไม่เป็นไรครับเป็นเหตุการณ์ปกติเพราะว่าเคนซี่เป็นเครื่องร้อนช้าครับแต่ถ้าติดเครื่องเมื่อไหร่นี่เตรียมตัวได้เลยครับแฟนคลับรอบสังเวียน
เอาเลยครับนี่ครับ จังหวะโดนเล่นงานไปที่ต้นขาครับแต่ว่าเพชรก้าวไกลแกก็เกี่ยวแล้วโต้ได้ครับ จังหวะสุดท้ายก็ เล่นงานจนทางด้านเคนซี่เสียหลักล้มลงไปเอาเลยครับพุ่งเข้ามาครับเคนซี่ สายหน้าของทางด้านเพชรก้าวไกลเกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งอีกครั้งครับ
นี่ครับ ทั้งเตะทั้งต่อยครับตอนนี้ทางด้านเพชรก้าวไกล ยังรักษาระยะห่างเอาไว้ครับไม่ยอมให้เคนซี่เข้าใกล้ตัว
เอาละครับ เคนซี่ก็ยกกาดสูงเอาไว้ก่อนครับวางแข้งขวาพยายามจะเตะขวาต่อยขวานี่แล้วก็จิ้มใส่เลยครับ รัวด้วยการจิ้มหมัดกระแทกเข้าไปครับทางด้านเคนซี่คาก้า
อาศัยความถี่ครับ เพิ่มความถี่ขึ้นมาในการออกอาวุธ
เอาละครับเพชรก้าวไกล พยายามจะเดินกระชับพื้นที่ <laughs> จังหวะพุ่งเข้าไปเบรกของกรรมการครับแล้วก็เตือนทั้งคู่ครับปรับทัศนคติครับชกที่นี่ต้องเอามันครับ อ่าครับเกี่ยวได้อีกครั้งแล้วเทลงไปตัดแรงทางด้านเคนซี่คาก้าได้ค่อนข้างดีครับจังหวะแบบนี้
ใช้ลูกเตะตัดนี่คอยเบรกเกมเอาไว้ครับทางด้านเพชรก้าวไกล เคนซี่นี่คุกฝุ่นไปหลายหนครับแต่ยังไม่ท้อมั่นใจว่าตัวเองก็มีกลเม็ดเด็ดพายมาสู้ครับ
เอาละครับ ค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหาเคนซี่เล่นงานฐานล่างแต่โดนหมัดแม่หมัดหนึ่งสองไม่ถึงครับแต่ยังได้ด้วยแข้งซ้ายครับในจังหวะสุดท้ายแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ คู่ที่สองของรายการครับเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากแอลเบเนียครับ รุ่นน้ำหนักพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัม มุมน้ำเงินนั่นก็คือเคนซี่คาก้าครับ นักชกชาวแอลเบเนียครับกับทางด้านเจ้า เพชรก้าวไกลเพชรเจริญครับ ดูภาพช้าครับจังหวะต้องยอมรับเลยครับว่ามือไวใจเร็วจริงๆครับทางด้านเจ้านี่ครับเพชรก้าวไกลมือไวเนี่ยเกี่ยวแข้งครับแล้วตัดทิ้งได้สวยงามครับเอาละครับยกที่สองครับตามต่อครับ
มาชมกันเลยครับยกที่สอง ทำความรู้จักกันมาพอสมควรแล้วครับ ยกนี้เกมการชกน่าจะทวีความดุเดือดมากขึ้น
แอลเบเนียเนี่ยเอาความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็เป็นโซนยุโรปเลยครับทางยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ครับใกล้ๆกับ เซอร์เบียแล้วก็มอนเตเนโกรครับ เอาละครับแข้งซ้ายเข้ามา เคนซี่พยายามจะเดินกระแทกขวาอัดลำตัวครับนี่ครับแต่ว่าโดนครับแม่จังหวะเดินเข้าหลวมมาโดนแข้งขวาทันทีครับ
พยายามเตะกวาดตลอดครับทางด้านเพชรก้าวไกลแต่ก็ยังหยุดเจ้าเคนซี่ไม่อยู่ครับ นี่นะครับยิ่งชกยิ่งแรงครับเคนซี่ อย่าเตะเพลินครับเพชรก้าวไกล
ครับดึงจังหวะเอาไว้ครับ เคนซี่กระแทกขวาแล้วจิ้มลำตัวซ้ายยาวเอาเลยครับแม้แต่ speed ความเร็วครับทางด้านเจ้าเพชรก้าวไกลก็ไม่ตกนะครับ
เพชรก้าวไกลได้ความเร็วครับแต่เคนซี่เริ่มมีลูกหนักเข้ามาสู้ ลูกหนักกับลูกเร็วใครจะเข้าวินครับ
เอาละครับ ขยับถีบด้วยซ้ายครับเคนซี่ ขยับพยายามจะถีบนำคืนเหมือนกันครับเพชรก้าวไกลไล่ต้อนมาจนถึงมุมระฆังวางด้วยแข้งขวาเจอซ้ายหน้าเข้าพับในครับ
เคนซี่คาก้านี่ดูผิวหนังก็เป็นลมพิษครับคุณหนีจิ้งครับโดนแข้งซ้ายแข้งขวาของเพชรก้าวไกลเข้าไปตัวแดงเถือกไปแล้วครับ
สีผิวขาวๆแบบนี้เคลือบไปหมดแล้วครับ นะครับซ้ายหน้าของเพชรก้าวไกล ขยับพุ่งมาฟันด้วยศอกขวาเอ้าโดนสวนครับ โอ้นี่แหละครับเผลอไม่ได้ครับ
นี่มีทีเด็ดทีขาดครับทางด้านเคนซี่อย่าประมาทครับอย่าประเมินคู่ชกต่ำไป
เอาละครับ พยายามจะไล่จ่อเข้ามาครับเล่นงานไปที่ฐานล่างครับเพชรก้าวไกล ลูกที่เด็ดที่ขาดก็ยังไม่ค่อยมีให้เห็นเหมือนกันครับเอาละครับขวาเกี่ยวได้เข็นเลยครับนอกเหนือจากลูกนี้ครับหลักเหลี่ยมของทางด้านเจ้าเพชรก้าวไกล
เข็นไปไม่มีคะแนนครับนอกจากจะทำให้คู่ชกอ่อนแรงลงไปเท่านั้นเองอาวุธอื่นต้องมีเข้ามาเสริมด้วย
แต่ว่าเคนซี่ครับ หากกล้ากล้ากลัวกลัวเนี่ยหมัดจะไม่เข้าเป้าเอาครับเล่นงานไปที่ฐานล่างซ้ายของทางด้านเพชรก้าวไกล เพชรก้าวไกลเดินจี้เข้าหา
วันนี้ลูกบ้าลูกมุทะลุยังไม่นำมาใช้ครับเคนซี่
เอาละครับ ดึงจังหวะเอาไว้ได้ครับทางด้านเคนซี่ซ้ายซ้ายดาบที่สองอ่าครับคืนเหมือนกันครับทางด้านเจ้าเพชรก้าวไกล
โดนซ้ายก็วางซ้ายคืนครับ ไม่ยอมเสียเปรียบ ให้แข้งซ้ายมาคืนแข้งซ้ายตอบ
ครับเกี่ยวได้เทได้ไหมไม่ลงครับทางด้านเพชรก้าวไกล เอาละครับ ยืนกันค่อนข้างรักษาระยะห่างพอสมควรแล้วครับ ขยับเข้ามาแข้งซ้ายของทางด้านเคนซี่
ไปไปมาๆนี่ศีรษะเคนซี่นี่แตกแล้วครับ โดนศอกของทางด้านเพชรก้าวไกลเข้าไปหมดยกที่สองครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมารับชมกับรายการ The Global Fight Champion Challenge ครับในคู่ที่สองรุ่นน้ำหนักพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมถัดจากคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านแมกนัมศักดิ์ชานุครับ นักชกจากสมุทรปราการจะดวลกับลูกลักษอโสภาอีกหนึ่งนักชกภายใต้สังกัดสอโสภาและก็มาจากนครสวรรค์ครับ ในรุ่นพิกัดห้าสิบกิโลกรัมอดใจรอกันอีกนิดครับดูภาพช้ากันก่อนครับ คู่ที่สองในยกที่สองจังหวะหลวมเข้ามาโดนกระแทกหมัดขวาครับ แล้วนี่ครับจังหวะออกเป็นชุดของทางด้านเจ้าเพชรก้าวไกลเอาละครับยกสุดท้ายครับ
ออกมายกนี้เพชรก้าวไกลยังเดินต่อครับ ได้มาแผลหนึ่งพยายามจะเปิดแผลสองครับ
ได้มาแผลเล็กๆครับท่านผู้ชมครับไม่ใหญ่มากไม่ส่งผลกระทบต่อการชกครับ เอาครับกำปั้นเดินเครื่องต่อทันทีครับขวามาโดนซ้ายซ้ายเอ้าเฮซี่พยายามจะเล่นงานไปที่เหนือหัวเข่าครับทั้งสองข้าง
ยังมีพิษสองครับเคนซี่ ออกมาแต่ละทีนี่ก็เสียวไส้ตลอดครับ
เอาละครับยืนรักษาระยะห่างในเตะไม่ถึงครับ โยกเข้ามาเคซี่จิ้มด้วยหมัดซ้ายแล้วลงล่างอีกครั้งเล่นงานเข้าพับในแต่นี่ครับไล่คืนเลยครับโดนปุ๊บเถียงปั๊บครับทางด้านเพชรก้าวไกล
เดินต่อครับเพชรก้าวไกล ไล่ตอนไปที่มุมกลางครับขยับจี้ขยับเดินเบียด หาช่องเข้าทำครับ พยายามลอยตัวเตะยังไม่เข้าเป้า
เอาละครับ ซ้ายของทางด้านเพชรก้าวไกลครับเคนซี่จะคืนนั้นไม่ได้ครับ เอาละครับหลวมเข้ามาเคนซี่ ขยับต่อครับเพชรก้าวไกลเคนซี่สีบด้วยซ้ายครับ
เสียบเท้าเข้าหายครั้งหนึ่งครับเพชรก้าวไกล พยายามอยู่ใกล้ๆครับเคนซี่ไม่ยอมครับดึงหัวแข้งขวาคืนมา
ครับซ้ายทิ้งด้วยหมัดนี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ เอาละครับเพชรก้าวไกลฟันด้วยศอกขวาเคนซี่ขวาในได้ไหมหลวมไปครับแม่หลุดออกมาครับทางด้านเพชรก้าวไกล เอาละครับปักด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกขวาบ้างครับเคนซี่เอาละครับนี่แหละครับต้องมีลูกบ้าลูกมุทะลุครับทางด้านเคนซี่คาก้า
เริ่มแล้วครับเริ่มเกมแล้วครับเคนซี่เดินเข้าหาครับตั้งรับมาครึ่งยกยกนี้ต้องรีบเดิน เอาละครับตวัดฮุกซ้ายฮุกขวามา
แม่ครับ ครั้งที่แล้วก็มาพลิกล็อกเอาชนะในช่วงยกสุดท้ายแบบนี้แหละครับ
จังหวะเดินก็เริ่มทำได้ครับ แข้งซ้ายพับนอกคอยเติมไป ขยับเดินต่อสายบอลเอาแล้วครับจุกหรือเปล่าครับเพชรก้าวไกลแม่ถอยหลังกรุดนะครับลูกนี้โดนหมัดเข้าไปอ้าว
ไล่เข้ามาแล้วครับทางด้านเคนซี่ เพชรก้าวไกลรอจังหวะเคนซี่จิ้มลำตัว ขยับเข้ามาจิ้มด้วยซ้าย นี่มันจะบวกศอกโดนศอกเอาศอกซ้ายครับ มาเป็นศอกซ้ายของเคนซี่คาก้าครับ
มาแล้วครับสำแดงเด่นแล้วครับลูกหนักของเคนซี่กาก้า เสียงเฮเสียงฮามาแล้วครับเดินต่อซ้ายมาซ้ายตามต่อยหมัด
โอ้เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ฮุกลำตัว ฮุกขวาเติม นี่แหละครับมาเป็นประเภทเครื่องดีเซลหรือเปล่าครับจะมาเร่งเอาในช่วงยกสุดท้ายแบบนี้มาครับเพชรก้าวไกลเริ่มจะช้าลงไปเหมือนกันครับ เพชรก้าวไกลวางด้วยแข้งขวาเคนซี่เกี่ยวได้จิ้มด้วยหมัดจิ้มด้วยหมัด นะครับยังแลกด้วยแข้งได้อยู่ครับทางด้านเพชรก้าวไกล
พยายามโต้แข้งซ้ายแข้งขวาแต่หยุดไม่อยู่นะครับตอนนี้ เคนซี่เดินถึงตัวเดินอีกทีหนึ่งมุ่งไปที่เป้าใหญ่ครับเอาละครับต่อยไปต่อยมานี่ทำท่าจะถอดใจหรือเปล่าเพชรก้าวไกล
เมื่อโดนลำตัวแล้วมีอาการตัวอ่อนครับอ้าวเอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ ในคู่ที่สองของรายการรุ่นน้ำหนักพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัม ระหว่างนักชกไทยกับแอลเบเนียครับ ท่านผู้ชมครับ ต้นยกนั้นทางด้านเจ้าเพชรก้าวไกลเร่งเครื่องแล้วครับ แต่มีคำว่าแต่ขีดเส้นใต้ท่านผู้ชมหลังจากนั้นเป็นทางด้านเจ้าเคนซี่คาก้าเลยครับที่พยายามจะเดินเน้นครับ โอ้โหฟันขวาฟันซ้ายครับ และมีจังหวะเล่นงานเข้าบริเวณลำตัวของทางด้านเจ้าเพชรก้าวไกลแล้วมีอาการแบบนี้ครับ โอ้โดนปุ๊บ มีอาการเป่าปากปั๊บเลยครับนั่นนี่ครับจังหวะเสียหลักครับทางด้านแม่เพชรก้าวไกลเสียอาการครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เสียหายพอสมควรเหมือนกันครับเอาละครับแต่ว่าผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
หลังจากผ่านไปสามยกครับช่วงนี้เราเป็นลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ดวัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android.
No bonus Max Muay Thai Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Kensi Kaga from Albania. อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมามันกันต่อ Don't go anywhere, we will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.